สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่บ้านอีตองนะครับ ปิล็อกนะครับ นี่คือดีมาก นี่ตอนประมาณเก้าโมงกว่าๆนะครับ ยังมีหมอกลงมาเรื่อยๆเลยครับ บรรยากาศสดชื่นมากที่นี่ เงียบสงบเหมาะกับการที่แบบมาพักผ่อนสมองตัวเองมากนะครับ ดูบรรยากาศรอบๆครับ คือช่วงเวลาที่ผมกำลังจะกลับบ้านนะครับ นี่ครับอยู่ประมาณสิบโมงกว่าๆหมอกลงมาหมดเลยครับ ดูครับ บรรยากาศคือแบบสบายโล่งเย็น ชอบมากๆเลยครับ เราขากลับเราก็แวะน้ำตกยอดกระดิ่งนะครับ เป็นไงครับบรรยากาศโอ้โห คือแบบไปสามวันสองคืนคือแบบคุ้มมากๆครับวันหยุดของผม สงกรานต์ทริปนี้คือแบบโอเครู้เรื่องเลย จบกันด้วยความสุขมากครับทริปนี้ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ให้ดูบรรยากาศครับ บ๊ายบาย